สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้กะพาพี่น้องมาอยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง ตากแดดตากในคือเก่าเนาะ มื้อนี้มีกิจกรรมเนาะพี่น้องดำนา ดำนาแข่งกินอันโยเกิร์ต ดำนาแข่งกินโยเกิร์ตเนาะ ถ้า ถ้าบ่แล้วในพายอันนี้พี่น้อง ถ้าบ่แล้วนี่สาวปานกับบ่เป้า <laughs> สาวปานกับบ่เป้าบ่ได้กินโยเกิร์ตเนาะคันดำบ่แล้วคันเพิ่นดำแล้วเพิ่นก็ได้กินพี่น้อง กันแดดแดดแน่เนาะ ตอนนี้อีพ่อกำลังสิไถอีกแล้ว <laughs> ฮิวฮิวฮิว ดำแล้วนี่จะเพิ่นจะได้กินอ่ะโยเกิร์ตพี่น้องโยเกิร์ตสองแพ็คเนาะ แพ็คหนึ่งมันจะมีสี่อันบ่หรือห้าอันนี่แหละหรือหกอันนี่แหละเนาะ เพราะว่าพนันกันไว้ถ้าบ่พนันจะเพิ่นกา บ่ดำให้ขมุกเข้าใจถ้าบ่ซั่นก็สิเที่ยวอาบแต่น้ำจะต้องพนันจะเพิ่นพี่น้องโอ้ยแมงขี้ให้เอ้ยจะตอมลาย พนันจะเพิ่นสองคนคันดำแล้วเบิดนี่นี่พี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้องเนาะ ตอนนี้อีพ่อกำลังสิสิไทยตอนนี้แหละพี่น้อง ไทยต่อนี่แล้วนี่ก็ได้โยเกิร์ตคนละซองแพ็ค แงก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  ซองแพ็คแถมมาพ่อได้เงินสิบพันกีบไปซื้อขนมกิน <laughs> สปานยิ้มเป้ยยิ้มเป้ยเห็นแต่แขวจ้ะ แดดเพื่อแดดก็ต้องสู้เพื่อโยเกิร์ตซองแพ็คที่เพิ่นจะกินที่เพิ่นบ่เคยกินเนาะ <laughs> แล้ว มันคือนอนอ่ะนะ <laughs> มันเมาเราบ่ฮะ
อีฝานดำ
อืม
ข่อยบริดำ
อ้าวโยนขี่ให้กันอีกแล้ว
นี่ของเธอดำอยู่เด้อ
<laughs> ก็เข่าในดากเจ้าของ กินขี่ให้อีกแล้ว สู้บ่เนาะ สู้อยู่บ่เพื่อโยเกิร์ตซองแพ็คสู้ <laughs> ขันดำแล้วนี่ก็กระซีแลนออกไปรักสามเลยพี่น้องไปซื้อมาให้สิเพิ่นเนาะ คันแล้วอันงานนี่แหละพูดแหละเนาะพี่น้องผู้ดำแต่ผู้ละมาผู้ ผู้ไกลเติบ ดำแต่เศร้าๆตอนนี้ก็แดดแหมแห้งเลย พนันจุเพิ่นคันแล้วเบิดนี่พี่น้องโดยที่มือแรงบ่ต้องลงมาเนาะ <laughs> บ่ต้องลงมาดำซ้ำหาให้โยเกิร์ตคนละซองแพ็คเงินอีกคนละสิบพันกีบ สิบพันกีบหรือว่าสี่สิบบาทแหละพี่น้องเนาะ พนันกับสุเพิ่น <laughs> จะเพิ่นว่าสู้ตายเพิ่นว่า บ่เปล่านี่เงินพันไอ้สิบพันกีบสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ
ซื้อขนม
ซื้อขนม ได้กินโยเกิร์ตแล้วก็บ่พอดอก
หาเรื่องรถเบิดก็ไปหาซื้อ
กินโยเกิร์ตเบิดแล้วก็ไปหาซื้อ เคยกินแล้วบ่โยเกิร์ตนะฮะ
ยัง
ยัง ยังบ่เคยกิน เพื่อจะกินพี่น้อง ก็จะต้องซื้อให้แพ็คหนึ่งบ่ฮู้เท่าไหร่เนาะ
กะเบิด
กาเบิดเลย กาเบิดเลยไปเอาก้าไปเอาก้า ลุยลุยลุย เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่นะ ขนาดใส่หมวกกันยังว่านักหัว <laughs> หัวใหญ่โพดเลย ตอนนี้พ่อกำลังไถพี่น้อง กำลังไถงานยาวๆน้อยๆนี่เนาะ สูบสูบน้ำใส่พี่น้อง ดำแล้วก็สูบใส่นี่ เอ้ยดำแล้วว่าไถแล้วเราก็สูบใส่เพราะใส่มีรถไถคันเดียว <laughs> บ่มีเครื่องบ่มีเครื่องสูบน้ำเนาะ ไถแล้วก็ต้องใส่รถไถเครื่องนี้สูบอีก เขาบ่มีเครื่องจักรมีแต่แบบไอ้อันเล็กอันนี้แบบยังเขาห้องเป็นหัวหอยค่ะบ่แม่ บ่มีเครื่อง สูบต่างหากเนาะ ใส่รถไถอย่างเดียว ทั้งไถทั้งคาดทั้งสูบน้ำ ดำให้เบิดก้าพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเบิดหรือบ่คันบ่เบิดก็ย่านได้ดำต่ออีกมื้ออื่นเนาะ แต่ว่ามื้อนี้อะพนันกับเด็กไว้ ให้แล้วงานในอันแคมพาย <laughs> ได้โยเกิร์ตคนละสองแพ็คเอาไปเลย ได้โยเกิร์ตสองแพ็คเพิ่มเงินอีกสิบพันกีบ <laughs> ให้ลายบ่ได้บ่มีเงิน <laughs> พนันเอาซ้ำนี่ก่อน ลุ้นกันพี่น้อง สีเซ็ตก่อนก่อนเที่ยงอยู่บ่มื้อนี้คันเซ็ตก็แสดงว่า สุเพิ่นได้คันบ่คันบ่แล้วเนาะคันมื้อแลงยังได้ลงมาซ้ำก็ให้สุเพิ่นแค่คนละแพ็ค <laughs> โอ้ ตอนนี้กำลังไปเอาก้าก้าเบิดสาวปานอยู่น้องน้ำพู ไปเอาก้า สมคำล่ำลือจริงๆหมูเฮ็ดนาหมากินข้าว โอ้ เต็มที่สบายสบายซิวซิว ตอนนี้ก็สูบน้ำใส่เลยพี่น้อง พนันพี่น้องพนันกับสุเพิ่น คันบอกพนันกับบ่แล้วเนาะมื้อนี้คันสั้นก็ได้แต่ทอนนี้ก็พากันขึ้นเลยนี่พี่น้อง <laughs> โมเมนต์บังคับเด้อ <laughs> นี่คืออยากและอยากแล้วนาเนาะ ต้องพนันเอาสุเพิ่นจังสิเฮ็ดเข้าใจอลีอลอให้ กระดำพุ่นเลยเนาะ ก็ถือว่า ไกลเติบอีพี่น้อง ผู้ ผู้ ตะโค้งเกี่ยวนะมาผู้ อันนี้เขาดำเมื่อวานนี่เนาะส่วนฝั่งนะเขาดำเมื่อวานนี้ อันนี้ดำเมื่อนี่พี่น้อง แอนงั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 น สุด <laughs> คัน แล้วก็สิออกไปซื้อให้สุเพิ่นเลยนะ ขึ้นกินข้าวเที่ยงก็สิไปซื้อให้สุเพิ่นเลยตอนนี้ก็จักจักโมงแล้วพี่น้องเนาะ สิบเอ็ดโมงแล้วบ่ สิบเอ็ดเลยพี่น้องผูกพากันหามยับ <laughs> พากันหามสายน้ำยับ แดดเปี้ยงเปี้ยงจ้าวะโอ้ยเนาะ โทรศัพท์กับแบตเบิดพี่น้องฟังเพลงบ่ได้ <laughs> สีเซ็ตอยู่บ่ พอแล้วนี่ก็ โอเล่สบายสบาย เออสบายสบาย สบายอีหลี โอ้ย ลูกแม่ วิ่ พากันหามสายน้ำ ยับ พากันหามสายน้ำ สูบใส่พี่น้อง แดดเนาะ บ่ได้ให้สิเพิ่นไปเลี้ยงงัวเนาะอยู่ซอยดำนาพี่น้อง วันนี้มีการท้าสิง ท้าสิงกินโยเกิร์ต <laughs> เย้อีกบ่หลายดอกหาไปทางนั้นกันน้อยๆแหลมๆ <laughs> ปัญหาว่ากาสิพอหรือบ่เนาะ บ่พอก็บ่พอก็ลกใส่ ห้ามห้าม เยียบ
ดึงได้บ่ นะ
ต่อยกัน
ดึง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 
เยียบ มันทบเลยฮะ อย่าเจียกมาทางนี้ได้ เด้คุดเป็นห้องลงหันกะฮอดเลยแหละ เจ้าเจ้าใกล้สิแล้วแล้วโอ้ <laughs> เป้า ทำไมเธอทำหน้าเยี่ยงนั้น ว่าดีดีน้ำอายได้บ่ มันเป็นลูกไผ่
อีเว
เหลืออยู่หน่อยหนึ่งเหลืออยู่หน่อยหนึ่งหอมน้อยหนึ่งนี่ โมโหโมโห เป่าโมโหเลยเออสปานเห็ดแล้ววันนี้ <laughs> อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเพิ่นปักบ่ได้เลยทั้งนั้น บุตร บุตรมูอยู่เฮ็ดนางงำงำ เต้นดูเปล่า เคยเต้นบ่เพลงโมโห เต้นดู เต้นมึงดู เอาเต้นคืออีตาน่ะเต้นอะไร อีตาใบซาวอะเด้ อีตาใบซาวแล้วยังเต้นแก่งแขนอันนี้คือกันแหละสปานโมโหเลย หมอหมอ
เพลงกวก
เจ้าเจ้าเจ้าใกล้สิแล้วเลย หิวหิววันที่รอคอย <laughs> วันที่รอคอย
ยังอยู่กำหนึ่ง
กำหนึ่งพอดี ไปลกมาใส่เลย มาแล้วปาดเก่งอะไรเป่ากับปานเก่งอะไรบางผู้ดำนามาแต่ปักไก่นะ ได้กินสมใจแล้ว สปานเฮ็ดตะแขวพี่น้องเอ้ยดีใจยิ้มเฮ็ดตะแขว เหลือหน่อยเดียวไปลกกำหนึ่งมาใส่ ผักผ่อนบัดนี้ เหลือหน้าโน้นพี่น้อง เหลือแต่นาโนนข่อยบัดนี้ นาโนนนาโนน แถวลุกถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจมื้อนี้ แล้วก็หยุดพี่น้องบัดนี้ถ้าฝนเนาะ ถ้าฝนลงมา เหี่ยวตายไปเลยแหละดำมือนะพี่น้องเอ้ย สิไปเบิ่งเนาะ ให้ที่ค่อยดำมือนะพี่น้องโก้ยสิตายไปแล้ว เหี่ยวกระจีดไปเลยพี่น้อง อะโกย ตายน้ำเหลือก็มี อุ้ย คนก็ได้ อ่ะซองให้ เรือแถวนะ แล้วก็แถวพุ่น แถวพุ่น เรือพี่น้องยังไม่ได้ดำ ท่าบัดนี้มิแต่ท่าฝนตกจังสีดำ ตายไปแล้วฮาน ฮะกุ้ย บ่ไหวบ่ไหว ฝนที่ตกแล้วห้ำเรา แดดแห้งอะไร เขาจนตายไปเลย ก้อยอะก้อย ตอนนี้ก็ขึ้นแต่ดำนาเลยพี่น้อง เป็นได้นอกความรู้สึก
เมื่อย
<laughs> เมื่อยโดนแล้ววะ เมื่อยกะ เมื่อยกะเมื่อยแล้วเนาะได้อยากกิน สิได้กินเลยเป็นได้ความรู้สึกแบบนี้ ฮะ
ม่วน
ม่วน <laughs> ม่วนได้เนาะบ่แม่นเพลงก็สิม่วน
อ่ะม่วนได้กิน
ม่วนได้กินยังบ่ทันได้กินซ้ำ
<laughs> มาจากไหนก็ได้กินนะปอนะไหม
มาจากไหนก็ได้กินนะ ได้พักผ่อนเนาะบัดนี้เนาะบ่ได้ดำนาแล้ว <laughs> หยุดพี่น้องเพราะว่า มันพ้นมันบ่ตกเลยเนาะผู้นาโนนกะ จูบน้ำขึ้นบ่เทิงพี่น้องก็เลยหยุดซะก่อน ก็ พักผ่อนบัดนี้พ้นตกจังดำใหม่เนาะ ก็ถึกใจเพิ่นแล้วเสนาอามาตย์ ลุยมื้อนี้กา คันบ่พนันก็บ่แล้วดอกพี่น้องงานนี่เนาะพนันเอาจังแล้ว แม่นบ่
แห้ง
แม่น <laughs> คันบ่พนันกินโยเกิร์ตนี่บ่มีทางว่าสิแล้วเนาะ กาผู้แหละขึ้นตามนาพักผ่อนกินข้าวแล้วผู้แหละจังสิไปได้ จังสิไปซื้อได้ ยังเมื่อยอยู่ โยเกิร์ตสองแพ็คอ่าเงินสิบพันกีบ สปานสิเอายังสิบพันกีบ
จัก
เป่าเด้
ขนม
โอ้สายนี่กินขนมอย่างเดียว ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเนาะขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมเด้อ
เอาละ
มื้อนี้ก็ ดำนาตากแดดคือเก่าเมาแดดสปานจะสิเป็นลมเนาะ
เออ
<laughs> ไปแล้วพี่น้องสบายด
สบายีดี สบายดี